เฉิดฉาย เธอคนนี้คว้ามงสองกลับไทยจากเวที Miss Intercontinental สองพันยี่สิบสาม ก่อนอื่นทีมงานที่นี่ ดอทคอม ต้องขอแสดงความยินดีกับนลิน ฉัตรนลินที่ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา วันที่ สิบห้า ธันวาคม เธอสามารถคว้ามงกุฎที่สองมาครองได้สำเร็จจากเวที Miss Intercontinental สองพันยี่สิบสาม เป็นอีกหนึ่งตัวเท่งสาวไทยที่สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้กับประเทศ แถมในทุกรอบเธอยังทำได้ดีไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลย สำหรับนลิน ฉัตรนลิน ก่อนหน้านี้เธอได้ปรับตำแหน่งชุดใหม่ เลื่อนขึ้นเป็นรองอันดับหนึ่งมัด สองพันยี่สิบสาม เพราะมีเพื่อนที่ได้ตำแหน่งนี้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา นั่นเอง